เวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงมักจะมีคนที่ต่อต้าน ในช่วงแรกแต่ในที่สุดคนจะยอมรับได้ เพราะฝั่งที่ถูกยื้อแย่งอำนาจไม่ยอมนะครับนี่เป็นวิถีมันเลยก็ต้องสู้กันเป็นกระบวนเป็นมหากาพย์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือการยังระวังต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่ากับใหม่ซึ่งทุกวันนี้ถ้า คนรุ่นผมเนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงจนกระทั่ง อย่างที่ว่ามันมีคนกล้าออกมาทะลุเพดานกันแล้ว นี่ในโลกทั้งโลกเลยนะครับ สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นปีหนึ่ง ปีสองเป็นเกิดผมผมปีปีหนึ่งเนี่ยผมอยู่สิบสี่ตุลา พอหลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหออกมาประชาธิปไตยเฟื่องฟูหนังสือหนังหาการถกเถียงการแสดงความคิดต่างๆเยอะอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ก็เกิดเหตุการณ์วังจูนะครับที่เกาหลีซึ่งมันเป็นล้อกันนะครับแล้วถ้าไปดูประวัติศาสตร์ไม่ว่าจากการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในกรีกในอะไรต่างๆในช่วงนั้นนะครับเหมือนกันหมดคือพอลุกฮือเสร็จสักพักหนึ่งจะถูกปราบ เพราะฝั่งที่ถูกยื้อแย่งอำนาจไม่ยอมนะครับนี่เป็นวิถีมันเลยก็ต้องสู้กันเป็นกระบวนเป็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 นมหากาพย์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือการยังระวังต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่ากับใหม่ซึ่งทุกวันนี้ถ้า คนรุ่นผมเนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงจนกระทั่ง อย่างที่ว่ามันมีคนกล้าออกมาทะลุเพดานกันแล้วที่สุด การเวลาจะถูกพิสูจน์เองท่าน อดีตนายก ปรีดีพนมยงค์ถือว่าเป็นรัฐบุรุษของประเทศไทย นะครับถูกสัตว์คืออยู่ไม่ได้ในประเทศไทยเลยใช่ไหมฮะแต่ในที่สุดเราก็เป็นที่ยอมรับจนปัจจุบันนะครับของคนกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆของหลักประชาธิปไตยอาจารย์ป๋วยเองใช่ไหมฮะปลายช่วงช่วงบั้นปลายท่านไม่สามารถอยู่เมืองไทยได้ ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนยอมรับได้ อาจารย์ป๋วยก็เป็นคนที่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆของบ้านเมืองเป็นต้น คือเหมือนกันแต่ที่ผมยกถอยไว้ให้ไกลอีกนิดนึงคือกาลิเลโอไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงมักจะมีคนที่ต่อต้าน ในช่วงแรกแต่ในที่สุดคนจะยอมรับได้ ถ้าคนไม่ บางครั้งลืม ไม่ตามตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้ไม่สามารถปลดปล่อยผมผมใช้คำว่าละเลยพลังของคนรุ่นใหม่แล้วไม่สามารถปลดปล่อยได้ ตราบใดที่รัฐธรรมนูญยังเป็นอย่างนี้แปลว่าเขาปักหลักให้เป็น เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นนายกฝ่ายฝ่ายเขาเนี่ยนะครับ ยังต้องการครอบครองอำนาจต่อยืดเยื้อแต่ได้ไม่ได้เพราะวันนี้เนี่ยมันพลาดจนไม่รู้จะพลาดยังไงแล้ว นะครับ ในที่สุดเขาอาจจะต้องเลือกมีจังหวะแต่ยังไงก็แล้วแต่ตามโรดแมปของเขาเองเขาก็กะว่าสองการเลือกตั้ง ในการสองการเลือกตั้งถ้าเขาทนนี่ตั้งแต่นี้ฮะพอเขายื้อเรื่องแก้ปมใหญ่คือรัฐธรรมนูญ พอเสร็จรัฐธรรมนูญเขายื้อให้ไม่แก้แก้ไม่ได้ เมื่อแก้ไม่ได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะต่ออายุจนกระทั่งพอดีเขาจังหวะได้ยืดให้ยาวที่สุดเขาก็จะมีการผมเชื่อว่าภายใน อายุของ อายุของรัฐบาลนี้ก็อีกสักสองปี ช่วงเนี้ยช่วงสองปีนี้ก็จะมีการเลือกตั้งถ้าเขาดูไม่ดีเขาก็จะ ยุบสภาก่อนเป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาคงช่วงชิงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ให้อยู่ยาวที่สุด นั่นเป็นสิ่งที่เขาคิด แต่ตลาดอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น ตลาดทนไม่ไหวจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้นะครับซึ่งทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านั้น ทุกครั้งผมผ่านมาสิบสี่ตุลาก็ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะมีอย่างนั้นเกิดขึ้น หกตุลากับสิบสี่ตุลามันเชื่อมกันเพราะว่าพอสิบสี่ตุลาเบ่งบานก็จะกดลง ปีสามห้าก็ไม่คิดว่าจะเกิดสามห้าแต่ผมเชื่อว่าวันนั้นไม่สมดุลแล้ว กำลังจะเกิดแล้วมันก็เกิดขึ้น ผมว่าปีห้าสอง ห้าสามต่างๆมันก็หลังรัฐปฏิหลังรัฐประหารปีสี่เก้ามันก็ไม่ทำให้มีปัญหามายาวถึงเท่าทุกวันนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับจากปีสี่เก้าถึงรัฐประหารปีห้าเจ็ดคือชุดเดียวกันทั้งสิ้นก็สิบกว่าปีแล้วที่เราอยู่ในภาวะแบบนี้ เชื่อว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะไปอย่างไรไม่ทราบเดี๋ยวต้องดูเราก็ คือเราอ่านไม่ได้ทั้งหมด แต่รู้ว่าอยู่นิ่งไม่ได้